การเรียนรู้และความเป็นอยู่ของนักเรียนพยาบาลจากจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน สามพัน คนที่เรียนในวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีทั้ง ยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศทั้งในเรื่องวิชาชีพพยาบาลและคุณภาพมาตรฐานในวิชาชีพมีความพร้อมในการบริการสาธารณสุขมากขึ้น กว่า สาม ปีในรั้ววิทยาลัยพยาบาล พวกเธอได้รับการดูแลจากคณะครูอาจารย์เพื่อนรุ่นพี่ในสถาบันให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการเรียนการสอนตามหลักสูตร พวกเธอได้เตรียมความพร้อมเพื่อให้บริการแก่พี่น้องในพื้นที่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา หนึ่งในสถาบันที่รองรับนักเรียนพยาบาลจากจังหวัดชายแดนใต้จำนวน เจ็ดสิบหก คนนอกจากการเรียนการสอนแล้วยังดูแลการจัดวิถีชีวิตความเป็นอยู่ให้สอดรับกับวิถีมุสลิมตามความเหมาะสม
นักศึกษาที่เป็นกลุ่ม สามพัน คน และก็มาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยเนี่ยก็ เจ็ดสิบหก คน มีความแตกต่างกันมาก ที่วิทยาลัยได้ดำเนินการก็คือในเรื่องของการ ปรับพื้นฐาน ให้ผู้เรียนได้มีพื้นฐานของทางด้านความรู้ ที่ สามารถจะเข้าสู่วิชาชีพได้
การสนับสนุนทุนพยาบาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนการสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างโรงพยาบาลและอาคารบำบัดรักษาเป็นการพัฒนาคุณภาพคนและบริการสังคมด้านสาธารณสุขโดยกระทรวงสาธารณสุขและศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ดูเรื่องสาธารณสุขนี่เป็นเรื่องสำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การพัฒนาเรื่องโรงพยาบาลตอนนี้ อำเภอที่ไม่เคยมีโรงพยาบาลเห็นไหมครับเริ่มขึ้นมาใหม่อย่างน้อยๆสองโรงเห็นเห็นเลยเพราะฉะนั้นปีห้าสิบสี่นี้น่าจะมีน้องๆพยาบาลวิชาชีพซึ่งสำสำเร็จจบมาเนี่ยกลับไปที่ภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่กันเต็มไปหมด
ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนจังหวัดชายแดนใต้ได้รับบริการที่ดีทัดเทียมพื้นที่อื่นรัฐบาลปัจจุบันได้มุ่งพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลเพื่อการจัดบริการด้านสุขภาพผลิตพยาบาลวิชาชีพเพื่อความพร้อมด้านคุณภาพมาตรฐานแก้ไขปัญหาและรองรับกับแผนพัฒนาพื้นที่พิเศษ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ รายได้เพิ่มการศึกษาดีวิถีชีวิตมั่นคงสังคมเป็นธรรม